คราวนี้ทำใจลำบากเหลือเกิน
ฉันแค่ต้องถอยปล่อยเธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป จะพอ ให้มีแค่ใครคนหนึ่ง
ปาร์ตี้แบบ Exclusive แล้วนะครับ วันนี้เป็นห้องเล็กนะครับ ลูกค้า สิบสอง ท่านนะฮะ เป็นห้องพาโนรามา วันนี้ศิลปินมีใครบ้าง คนแรกเลยนะครับ บิลลี่โอแกน
สิ่งใดดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว เจ็บใจนะเพราะรักมากไป ไม่เตรียมใจสักบ้าง ไม่ระวัง ก็เพราะมัวแต่ไว้ใจ
สอง ปาโมดวิเลนปนะนะครับ
ถ้า หากรัก ขอบคุณครับ ไม่พูดไม่กล่าว หรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ แล้วลอยไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว
แล้วก็ตุ๊กวิยดาโกมารกุล
และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ สุดสกาวดวงดาวแพรวพราวหนึ่งร้อยพัน ปล่อยใจฝันสักครั้ง เสียงเพลงดังจะดังเท่าไร หากมันคอยฉลอมดวงใจ ปล่อยมันไปสักวัน สู่ตะวันน้อยปล่อยมันลอยไปสู่วิมาทิ้งอารมณ์ในใจเมื่อวานไม่ต้องคิดถึงใคร
วันนี้ Exclusive อีกแล้ว แค่ สิบสอง ท่านเราก็จัดให้ขนาดนี้ แล้วน้องๆ สาวๆ สวยๆ นักดนตรีเพียบเลย มาตามใจปรารถนา โอ้ ใครอยากปาร์ตี้แบบนี้นี่ต้องบอกว่ายุค เก้าสิบ แปดสิบ เรามีให้จัดเต็มเลย ก่อนเข้ามาอย่าลืมนะฮะ ดูนี่หมูหันก่อน หมูหันโชว์ก่อน ตรงนี้เลยนะ แล้วก็นี่ฮะ เดินเข้าไปห้อง private นะ
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby. Throughout the lonely night, I love you, baby. Trust in me when I say.